ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบวันของมาดามยู วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิวิ่งรูด หก กับ แปด เจาะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า เน้น หกเก้า เจาะ แปดศูนย์ แปดห้า แปดเก้า เน้น แปดหนึ่ง ชุด สาม ตัว สี่หกแปด แนวทางหุ้นจีนวิ่งรูด เจ็ด กับ สี่ เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เน้น เจ็ดแปด เจาะ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปด เน้น สี่หนึ่ง ชุด สาม ตัว ห้าเจ็ดสี่ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งวิ่งรูด สาม กับ เจ็ด เจาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก เน้น สามสี่ เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหก เน้น เจ็ดหนึ่ง ชุด สาม ตัว ห้าสามเจ็ด แนวทางหุ้นไต้หวันและหุ้นเกาหลีวิ่งรูด เก้า กับ สี่ เจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เน้น เก้าสอง เจาะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า เน้น สี่หนึ่ง ชุด สาม ตัว เจ็ดเก้าสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ